ครับเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราไดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราใช้แบตเตอรี่นะครับนะ แบตเตอรี่แต่งอีกทีหนึ่งเราเก็บรายละเอียดของจอท้ายทอย นะครับ มีความ smooth มีความกลืนมัน ครับมาดูนะครับนะ เรามาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับนะเริ่มจากการเก็บ จอนะครับนะ ใช้ยกยกองศานะครับ เราก็ตั้งฉาก ก็วางลาย เราก็วางแนวแล้วก็ แล้วก็เก็บ โค้ง ครับ ก็เป็นเนว่านะครับค่อนข้าง นะครับลักษณะก็คือผมที่เขายาวมา ออกมานะครับเก็บ รายละเอียดให้มันอีกทีหนึ่งนะครับเราดูรายละเอียดด้านหลัง นะครับ การหลังนี้เราจะเก็บลักษณะอย่างไรครับเช่นเดิมนะครับ ผมเริ่มวางพอยต์ของการติดตามก่อน ลักษณะคือใต้บล็อก ครับเสร็จแล้วเราก็มาเก็บ ขอบตรงด้านข้าง แล้วก็เก็บขอบตรงด้าน ครับใช้หวีกลับข้าง ให้คมออกมาให้สวยนะครับ ไปมองลักษณะตรง ไปมองถึงรูปถึงความสวย ครับเช่นเดียวกันนะครับนะเราใช้ มุมแบตเตอรี่เก็บ แล้วก็กันขอบ เราเก็บรายละเอียด ครับหั่นให้เรียบร้อย นะครับตรงไหนที่ เขาเรียกว่าเป็นก้อนหรืออะไรนะครับเราก็เก็บให้ ซ้ายและขวาเช่นเดียวกันนะครับนะ ครับเรามาเก็บรายละเอียดให้ ของการออกบล็อกเสร็จแล้วเรามาดูการเก็บจอนในภาคหนึ่ง นะครับการเก็บจอน เราที่ไหนนะครับนะในการตั้งผิวตั้งฉากมา ไว้ ไล่นะครับ ก็เป็นนั้นว่านะครับ เราได้ชมนะครับนะวันนี้นะครับนะ หลังจะเป็นบล็อก นะครับส่วน นะครับด้านหน้า ก็จะหวีปัดหรือหวีเสย นะครับให้เพื่อนๆให้น้องๆหลายๆคนก็รับชมกันนะครับ นะครับตัวหันผม ตัวดูแลตัวปกป้องแปติกนะครับจัดเซตจัดทรง อยากวางรูปแบบ ของการทำงานในสไตล์แล้วนะครับ เอ ที โอ บอยครับนี่ หลังจากเสร็จแล้วเรามีการจัดเซตจัดทรงนะครับ โดยใส่ตัวแฮร์เทค พิกเมนต์โอคาโด เจลาตินนะครับเป็นตัวเสริมสร้างเป็นตัวลักษณะปกป้อง แล้วก็เป็นตัวที่ดูแลนะครับ ไปส่งและรูปแบบ ให้ออกมาสวยนะครับ ในสไตล์นะครับ เค ที โอ วาย Academy ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วรับชมและติดตามนะครับนะครับผมมีทางช่อง YouTube ที่ท่านคิดเข้ามานะครับ อาจารย์ใหญ่สอนตัดผม กำเนิดซาลอน แค่นี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมา ของเทคนิค ของเวอร์ชัน ของการทำงานต่างๆนะครับ ได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับ ครับอีกท่านหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ การตัดผมชายอาจารย์โอโอแฮเทคนะครับ เป็นเกษมสี่นะครับซอยวัดสังกระจายเป็นสถาบันที่สอนตัดผมชายโดยเฉพาะนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมและติดตาม ครับหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ก็ นางแบบ สาวสวย ครับมาด้านนี้ครับ ให้ดูได้ครับ เก็บข้างๆนิดนึง นางแบบสวยที่ ยังเป็นแบบกันอยู่นะ ยังรักกันอยู่แล้วยังติดตามกันอยู่ นะครับแล้วก็เอาเทคนิค การทำงาน ของผมที่สวย แบบผมที่เก๋ แต่เพื่อนๆและน้องๆเราให้ช่าง จะได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้กัน ในสไตล์เรานะครับ อาจารย์ออสสอนตัดผม เค ที โอ Academy หรือนะครับอาจารย์ออสสอนตัดผม ทางช่อง YouTube นะครับวันนี้ ผม แล้วก็แบบแล้วก็ทีมงาน เค ที โอ Academy จะกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วก็ขอบคุณที่ท่านได้รับชม แล้วก็ยังติดอยู่นะครับ ผมบอกนะครับ นะครับ การทำงานการเสริมสร้างการแชร์ การนำความรู้เผื่อแผ่กับเพื่อน คงเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ ในสไตล์เรานะครับ เค ที โอ Academy ครับ ท้ายนี้ ผมและทีมงาน เค ที โอ Academy นะครับก็จะกล่าวคำว่าขอบคุณ แล้วก็ทีมงานอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมกำเนิดซาลอน แล้วก็ทีมงานอาจารย์โอโอแฮเทคเพชรเกษมสี่สอนตัดผมชายครับ การหน้าเราก็พบ แล้วเจอกันเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์ออสสอนตัดผม ในช่อง YouTube ก็ มาเริ่มต้นเลยกันตั้งแต่ช็อตแรกนะครับ ก็คือเราเริ่มลักษณะของการตัดท้ายทอยตีนผม แล้วก็ลายแล้วก็แนวนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเก็บจร เก็บด้านบนเก็บด้านข้างเก็บด้านหน้านะครับนะ ก็เก็บลักษณะทรงออกมาให้ดูถึงความสวยงามครับอันนี้เป็นอันนี้ก็คือการทำงาน อันนี้ก็คือสไตล์เรานะครับ เค ที โอ ครับวันนี้ก็พบกัน ครั้งนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ